เมื่อคุณให้พนักงานไปนับสต็อกอะไหล่และสินค้ามาแล้วนะครับ ถ้าเข้ามาดูในข้อมูลหลักสินค้าตรงนี้เนี่ยระบบจะล็อกเรื่องจำนวนคงเหลือตรงนี้ เราต้องมาที่เมนูนี้ครับนับสต็อกตรงนี้ จากนั้นเราก็เริ่มใส่รหัส คีย์หรือสแกนหรือค้น อย่างเช่นผมหา ลูกปืน Camry NSK เจอลูกปืน Camry แล้ว ในระบบบอกว่ามี 5 ตรงนี้นะครับ ของจริงลูกน้องไปนับได้มีแค่ 3 ใส่คงเหลือ 3 แล้ว Enter ขึ้นมาที่ตารางข้างบนแล้ว ตรงนี้แสดงผลต่าง อีกสักตัวนะครับ ไปนับสาแลก DMAX ของจริงมี 10 ของในระบบก็ 10 เท่ากัน เหมือน confirm กันเฉยๆ อีกสักตัวครับ อย่างเช่น ลูกปืนคัดท้าย ระบบมี 14 ของจริงนับได้ 20 Enter ตรวจสอบเรียบร้อยก็ทำการบันทึกครับ ต้องการบันทึกไหมโอเค โอเค เท่านี้ระบบก็จะปรับปรุงสต็อกให้เป็นปัจจุบัน ไปดูกันนะครับ อย่างตัวนี้ลูกปืนล้อหน้ามี สรุปว่านับได้แค่ 3 จากเดิมมี 5 ครับ ซึ่งมาดูนะครับ ระบบจะสามารถตรวจสอบผ่าน stock card ได้เช่นกันนะครับ ปรับปรุงยอดจากการตรวจนับจากเดิมมี 5 นับไปเหลือแค่ 3 ในการนับสต็อกถ้าจะมีตัวช่วยให้ลูกน้องไปจดตาม รายการที่เราต้องการให้นับนะครับ แนะนำให้มาที่รายการรายงานเบอร์ 8 นี้ครับ อันนี้มี 2 แบบด้วยกัน ถ้าดูแบบแรกคือมาตรฐานเนี่ยมันจะแสดงทั้งหมดขึ้นมา คราวนี้ถ้าเราอยากจะแยกเป็นกลุ่มนะครับ อยากแยกเฉพาะกลุ่ม ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้ไม่เว้นขยายคลิก มีเว้นขยายขึ้นมาเพื่อคัดกรอง อยากให้นับเฉพาะลูกปืนล้อหน้า พิมพ์ ระบบแสดงเฉพาะลูกปืนล้อหน้า แล้วทำไงต่อ เราไม่พิมพ์อย่างนี้เพราะลูกน้องจะเห็นข้อมูลทั้งหมด มาที่ไอคอนนี้ครับ2จุดหมายมีคลิป คลิกเข้าไป ตรง Format นะครับ เลือก Excel 5.0 เท่านั้น Destination ให้เลือกเป็น This file แล้วตอบโอเค ผมสมมุติเป็น ไฟล์ชื่อ 555 ผมไว้ที่หน้า Desktop Save แล้วก็คือเอามาออกมาเป็น Excel นั่นเองครับ โอเค 55 นี้นะครับ ตรงนี้ที่มัน error เพราะมันไม่รับเส้นประครับ แต่ข้อมูลมาเหมือนเดิมเส้นประหายไป ทำอะไรต่อครับ ลบทิ้งสิครับตรงนี้ อันนี้ด้วย จากนั้นก็ให้ง่ายๆก็คือใส่พวกตารางเข้าไป ให้ลูกน้องใช้งานง่าย แล้วก็พิมพ์ เท่านี้ก็มีตัวช่วยให้ลูกน้องไปนับสต็อกง่ายๆแล้วครับ